สามนิสัยแห่งความรับผิดชอบส่วนบุคคล นักกีฬาคนไหน มีได้ดีทุกคน มาดูว่าเขามีนิสัยอะไรกันบ้าง นิสัยที่หนึ่งคือนิสัยของการหยุดกล่าวโทษคนอื่น หยุดกล่าวหาคนอื่น เพราะสิ่งที่เรากล่าวหากรณีที่เราผิดพลาด นั่นหมายความว่าเรากำลังทำลายความรับผิดชอบของตัวเราเอง คุณต้องหยุดข้อนี้ซะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นนักกีฬา คุณมีจุดนี้ในตัว เส้นทางของการเป็นนักกีฬา การเติบโตมัน ไม่สามารถไปต่อได้ นิสัยที่สองคือ อยากได้ดีต้องกลับมา อยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง ทบทวนตัวเอง ทบทวนในสิ่งที่เรา ฝึกซ้อมแล้วผิดพลาด เพื่อหาแนวทางการพัฒนา ทบทวนในสิ่งที่ตัวเองจะ พัฒนาแล้วทำให้ตัวเองเติบโต เป็นนักกีฬาที่ มีความรับผิดชอบ ทำแบบนี้ นิสัยนี้จะทำให้เราเติบโต นิสัยที่สามคือ เป็นคนที่คิดเป็นระบบ นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นนักกีฬา สิ่งที่เรา เจอปัญหาอะไรมา เราต้อง นิ่งก่อน มีสติ สติมาปัญญาเกิด นิ่งในการคิดทบทวนว่า มันเกิดอะไรขึ้น เข้าใจในปัญหานั้น ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วหาทางออก สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราคิดเป็นระบบ ระบบจะจัดการให้เรา และเราจะออกจากปัญหาได้ สามนิสัยนี้นักกีฬามีแล้วได้ดีทุกคน ขอบคุณมากค่ะ